สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องติ๊กที่คนตลกนะจ๋าวันนี้เรามาหนาเด้อนะคะ เราจะพามาดูเก็บต้นมะกอกที่เราใช้ส้มตำมานะคะ ตามมาค่ะ เห็นไหมคะต้นมะกอกต้นนี้ เราจะมาดูว่ามี มะกอกนะคะ
ยังลูกเพิ่น
เนี่ยพี่เฟิร์นต้นเนี้ย
เราแบบ
พี่เฟิร์นเนี่ย
ลูกบ่ได้ลูกมันยังลูกยุ่งเก็บออก
โอ้ยหนวลนี่มันเน่า ใช่ที่เมียจ๋ามะกอกว่าผมนะ
ขอดูมะกอกหน่อยค่ะ
เรามีมะกอกเนี่ย เออหนาม
มันเขาไปยังอยู่หนองเกี่ยวเบิดผลมันเนี่ย
โอ้หมุนเขาไปเห็นอย่างมวยมันเหลืองมากนะ นี่ไงเราได้หนึ่งลูกมะกอก
มา
เนี่ยตำส้มตำอร่อยมากเลยนะคะ
ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นะคะ ลมเย็นมากๆค่ะหลังจากที่เราร้อนมานาน
ค่ะมะกอกเต็มเลยค่ะ
โอ้โห
อืม นี่มันเงาบ่
ถ้าเก็บมะกอกเราก็จะกองดาดนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ป้า ขอดูหน่อยค่ะ
งาปักส่งเด้อนี่
ขอบคุณค่ะเลย
ดอกมันอยู่ที่อยู่ออกมา
ปิดคลิปสิ
น้อยนี่คือเบาลูกเพิ่นนี่กินขี้เขียวหน่อยไหมนะ เหยียบตีนโอ้โหโทษตีน
อย่าฟ้าวเอา
ขาข้างขวาน่ะ
อุ้ยมันมีสองลูกเอา
นู่นข้างขวานู่น
หูอยู่เอาไม่ติ๊กเอา
เหยียบ
เราก็จะได้เท่านี้ประมาณเท่านี้แล้วก็ อยู่กระเป๋าเสื้ออีกนะคะ นี่ก็มีค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะคุณก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้มะกอกอยู่ในเสื้อนี้ค่ะ คือเราไม่มีถุงนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ป้าบัว